งัวเขาออกคอกครับ เหลือแต่คอกที่ว่างเปล่า ธรรมชาติที่คนกรุงอาจจะไม่ชอบเนาะ มันดูกันดาร ต้นตะขบ ตะขบ ตะขบ ไปแลวัวอยู่เนาะ เอ้ย ยังนอนอยู่ นอนยังนอนเอาเลขบ่เดียว เพื่อมันออกโตดีๆ นะ นั่นมันต้นลิ้นจี่ ไม่น่าจะออกลูกปีนี้ มันบ่หนาว นะครับ งัวเกียนไว้ เกียนแต่เดิกครับ เพิ่นไปธุระแต่เช้าคือกัน ไปโรงพยาบาลนะครับ ไปหาแนวกินแนวอยากนี่นะ ชีวิตลูกทุ่งก็อยู่แบบนี้ครับ มันก็เป็นความสุขแบบหนึ่งนะ แต่บ่มีหนี้มีสินเข้ามาเนาะ คือว่านี่แหละ หากินหาอยากดีกว่า รอพื้นหมากตะขบให้บ่ทันสุกอยู่ คันสุกนี่นกมาเต็มเลยฮ้อง ออกนกแอ่ง โอ้ย ว้าย พร้าวสิหล่นใส่หัว หาหน่อไม้กินดีกว่า
เอาเนาะสินพี่น้อง อันนี้แกงไก่ แกงหน่อไม้นี่ครับ แกงไก่ใส่หน่อไม้ บ่ต้องทิ่มเครื่องเด้อ ใส่พริกแกงไว้ครับ อันนี้สูตรเด็ด สมัยไปอยู่ปักษ์ใต้ครับ ไม้ลงไปก่อนครับ สูตรนี้ โยนไว้แค่นี้นะ ใช้เวลา 3 วันให้หน่อไม้สุก ไก่ลงไปเลย พร้อมกัน ใส่แห้งๆ สุก ให้หน้าบ่มีเวลา เติมปลาแดกไว้เลยครับ ชูรสบ่ต้องใส่ ปิดฝา ใช้เวลา 3 วัน โอเคครับ ในระหว่างรอไก่สุก เฮาก็นั่งเว้าพื้นสะบานไปครับ เว้าพื้นกันมันม่วนบ่ เร่งแก๊สบ่ เร่งแก๊สมันสิบ่ไหม้ โอ้ ตามธรรมชาติมาครับ เรื่อยๆ แล้วไปใจฮ้อนกว่าไฟ ให้เบิ่งใกล้ๆ ครับ เดือดปุกๆ น้ำหลายแท้ ใส่หน่อยๆ นี่ครับ ตีนมันสีหนาเฮาอยู่ นี่ก็ใส่ความหอมด้วย ผักอีตู่ครับ ผักแยงบ่มี ใกล้ๆ ครับ นี่ จึดๆๆ พร้อมเสิร์ฟเลยครับ โอ้ย โอ้ ตอนนี้ก็แซ่บแล้วครับ ยังมากมายชีวิต แต่บ่ได้ไปลักกินลักอยากเลย ลักแต่หน่อไม้กับไก่นั่นแหละ บ่ได้ไปตั๋วไปต้มไผ มันมิจฉาชีพนะครับ เอา เสิร์ฟครับ พ้อกันใหม่ เด้อ นางเด้อ เด้อ เด้อ นางเด้อ เติง เติง